จะลุคสาวชิคหรือจะสวยเท่มีสไตล์ก็ได้ทั้งหมด ด้วยสี Mermaid Green สีดำซ่อนประกายเขียวเข้มเก๋ไก๋ ออกแดดเมื่อไรก็โดดเด่นเกินต้านทาน และด้วยโทนสีเข้มจึงทำให้ใบหน้าของเราดูสดใสขึ้นแบบง่ายๆ แถมยังเพิ่มลูกเล่นด้วยสีสันแปลกตาไม่ให้น่าเบื่ออีกด้วย นอกจากนี้สีเขียวเข้มยังเป็นอีกสีที่ฮิตสุดๆสำหรับคนที่อยากลองย้อมสไตล์ ombre หรือย้อมไล่เฉดสีจากเข้มไปอ่อนเพียงแค่ลองย้อมบริเวณโคนผมเป็นสีดำ และย้อมปลายผมด้วยสี Mermaid Green ก็จะได้ลุคที่สวยเก๋ไปอีกแบบแล้วค่ะ สี Choco Brown เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการสีน้ำตาลที่สว่างกว่าสี Dark Choco ขึ้นมาอีกระดับโดยเป็นสีไม่ได้เข้มและไม่ได้อ่อนจนเกินไป เหมาะกับทุกทรงผมไม่ว่าจะเป็นผมยาวผมประบ่าหรือผมบ๊อบสั้นให้ลุคอบอุ่นเป็นธรรมชาติมากๆ ถ้าอยากเพิ่มความหวานให้มากกว่านี้ เพียงแค่ตัดหน้ามาก็จะได้ลุคสาวหวาน น่ารักเข้ากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ แถมยังเหมาะกับสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลาย ตั้งแต่เสื้อคาร์ดิแกนเรียบๆในวันหยุดสบายๆ หรือชุดเดรสตัวเก่งในวันพิเศษก็ดีงามไม่แพ้กัน สำหรับใครที่ต้องการสีผมสุภาพดูเป็นธรรมชาติ แต่ไม่เข้มสนิทเหมือนสีดำสี Dark Choco ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดฮิตของหลายๆคน ซึ่งสีน้ำตาลเข้มโทนนี้จะให้ความเข้มปนความหวานลงตัวกำลังดี ราวกับดาร์กช็อกโกแลตเหมือนชื่อสี และยังจะช่วยขับผิวให้ดูสว่างมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญคือสามารถเข้ากับสไตล์การแต่งหน้าและการแต่งตัวได้ทุกลุคแบบผ่านฉลุย จะดัดล่อนใหญ่ก็ได้ลุคหวานหวานธรรมชาติ หรือจะรวบผมเป็นหางม้าก็เพิ่มความทะมัดทะแมงได้ไม่ยาก เป็นอีกสีที่ไม่ว่าใครทำก็ออกมาดูดีอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งโทนสีสุดฮิตของสาวๆที่จะช่วยเพิ่มลุคหวานหวานสไตล์คุณหนูได้ง่ายๆ นั่นก็คือสีน้ำตาลอ่อนแสนละมุนอย่างสี Matte Gold ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวผมสั้นหรือสาวผมยาวก็ให้ความรู้สึกอ่อนหวานไม่แพ้กันเลยทีเดียว ยิ่งถ้าได้ลองดัดล่อนคลายบริเวณปลายผม หรือผมหน้าม้าซีทรูแบบสาวเกาหลีก็จะได้ลุคที่ดูนุ่มนวล น่ารักเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ยังช่วยทำให้ใบหน้าโดยรวมดูอ่อนกว่าวัยอีกด้วย โดยเฉพาะสาวๆที่มีผิวออกโทนเหลืองจะยิ่งเหมาะสมเป็นพิเศษค่ะ สีม่วงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสีที่มาแรงสุดๆของปีนี้เลยค่ะ เมื่อผสมเข้ากับสีเทาหม่นจึงได้ออกมาเป็นสี Metallic Ash หรือสีม่วง Ash ที่เพิ่มความปังเข้าไปอีกเป็นเท่าตัว ให้ทุกคนได้เพลิดเพลินไปกับความน่าหลงใหลของสีม่วงลาเวนเดอร์ผสมเทาหม่น เพิ่มความเท่แถมยังดูลึกลับน่าค้นหาสำหรับใครที่อยากสนุกไปกับลุคที่แตกต่าง ไม่เหมือนใครอาจจะลองใช้สี Metallic Ash ย้อมเฉพาะบริเวณปลายผม ombre ไล่ไปหาสีเข้มกว่าบริเวณโคนผมก็ได้เช่นกัน รับรองว่าสะกดทุกสายตาแน่นอนค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด